ครับก็สวัสดีนะครับคลิปนี้มากินข้าวแลงนำกันครับกับข้าวง่ายๆครับบ้านๆส้มตำกับทอดปลานะครับนะ ทอดปลาเมื่อกี้นี่ นี่ครับปลาขาวน้อยครับ ปลาขาวน้อย ทอดกรอบๆแบบบ่มีก้างเลยนะกินข้าวนำกันครับ ส้มตำ มันตัวน้อยโพดมันปิ้งบ่ได้นะมันตัวน้อยก็เลยทอดเอาครับ แซ่บ ส้มตำแป๊บเดียวสิขายเครื่องเนาะ คือตำบ่ทันพอชั่วโมงคือขายเครื่องไวเดี๋ยว เลิกงานค่ำแน่มื้อนี้ครับ ก็บ่แม่นแต่มื้อนี้หรอกวะปกติก็เลิกค่ำอยู่แล้ว ถ้าช่วงไหนงานบ่ยุ่งก็สิกลับมากินข้าวเที่ยงบ้านนะ แต่ช่วงนี้งานยุ่งครับบ่ได้กลับมากินข้าวเที่ยงบ้านกลับมาบ้านตอนแลงทีเดียวเลย ครับ ถ้าว่าตัวน้อยกว่านี้อีกนิดนึงมันก้อยๆเอามาก้อยนะ ก้อยเป็นตัวแซ่บกันอย่างนี้ ปลาขาว ตัวลงงาม คลุกกับน้ำส้มตำ ยุง แซ่บขนาดคลุกกับน้ำส้มตำครับ บ่ได้หมักเกลือนะ หมักรสดี แซ่บขนาด เสียงไก่ <coughs> มันบินขึ้นคอก โอ้ย เดี๋ยวสิพักไปเบิ่งไก่แป๊บหนึ่งนะครับ คำนี้ก่อน เดี๋ยวขอตัวไปเบิ่งไก่แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาใหม่ มันเป็นไก่เตี้ยไหมครับ มันบินสูงบ่ได้ วันนี้มันขึ้นคอนบ่ได้นะ แต่ว่าเฮ็ดคอนให้ต่ำๆนี่มันก็บ่อยู่อีก มันต้องอยู่ มันมักอยู่สูง ทั้งที่รู้ว่าเจ้าของบินบ่ขึ้นก็มักอยู่สูงแท้ ไก่ บ่เลี้ยงไก่ เมื่อกี้ก็ FC เอาขี้เหล็กมาให้ FC คลองตูก ชื่อหยังก็ได้จำชื่อบ่ได้จักเทื่อ เห็นเฟซหลายเทื่อละ เฮ็ดงานอยู่ศูนย์ฮอนด้าทุ่งสงนะครับ บ้านอยู่คลองตูก แวะเอาผักขี้เหล็กมาให้เพิ่นต้มแล้วแหละ แต่พอดีครับ สิแกงผักขี้เหล็กอยู่ <laughs> คิดอยากกินอยู่นะ มาครับ กินต่อครับ เคยไปสองสามรอบเลย แซ่บเนาะ ทอดปลาขาวไหม ทอดกรอบๆ กินได้ทั้งก้าง กินได้ทั้งตัว ละ สุดท้ายนี้จากไปแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากไทยมี ขอบคุณทุกเมนนะครับนะ ช่วงนี้สิลงคลิปค่ำแน่เดิกแน่ เพราะว่างานภารกิจมันหลายนะครับนะ ก็จะพยายามลงให้ได้เสมอแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ